สวัสดีครับผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบการแสดงผลแบบ HDR นะครับ ในตัว iPad Air 4 และ iPad Pro ปี 2021 ขนาดจอ 12.9 นิ้ว จอนี้เป็นจอแบบ Mini LED นะครับ จอนี้เป็นจอแบบธรรมดา Retina นะครับผม แล้วก็จอนี้นะครับ คุณสมบัติมันจะใกล้เคียงกับ iPad Pro ปี 2021 ขนาดจอ 11 นิ้ว การแสดงผลไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะครับ ดังนั้นผมจะทำการเปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ทั้งคู่ผมเปิดเป็น HDR นะครับ สังเกตนะครับว่าจอของเจ้า iPad Air 4 เห็นไหมครับ มันจะดำไม่สนิทเลยเห็นไหม นี่ ตัวนี้ครับจะดำสนิท อันนี้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ ในมุมมองการมองเฉียงหรือมอง 90 องศา 180 เนี่ยครับผม เจ้าตัวของ iPad ตัวนี้จะทำได้ดีกว่านะครับ เพราะว่าเป็นหน้าจอแบบ Mini LED ครับ เดี๋ยวผมจะขอเปิด ผมนี่ครับตัวอย่างที่ผมให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มาพูดคุยแค่นี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับเห็นไหมที่ผมบอกขณะนี้แหละ แสงมันจะออกตรงนี้นะครับ มันจะไม่ดำสนิทเหมือนเจ้า Mini LED นะครับ แต่มันก็คุณสมบัติที่ใกล้เคียงกันครับ จอมันก็สวยของมันครับ แต่มันจะไม่ค่อยดำสนิทแค่นั้นครับ ในจอแบบของ iPad Pro ปี 2021 จอ iPad Air 4 ครับผมมันคุณสมบัติใกล้เคียงกันนะครับ แต่จอนี้จะเป็นแบบ Mini LED นะครับ สีสันมันจะสวยกว่า แล้วก็สีดำมันจะดำสนิทกว่า นิดหน่อยครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ